สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันนางสาวลุลิยามุกดา
และดิฉันนางสาวธัญชนกสังสา
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ UHC Young Seeds ชวนรู้สิทธิลิขิตอนาคตสุขภาพไทย
ก่อนอื่นต้องขอแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับระบบประกันสุขภาพทั่วหน้ากันก่อนนะคะ ซึ่งเป็นการบริการด้านสุขภาพของรัฐที่ให้ความเป็นธรรมแก่ประชาชนทุกส่วน ทุกคนในสังคมควรได้รับการประกันสุขภาพที่เท่าเทียมกัน บนหลักการสำคัญที่ว่า
บริการที่จำเป็นด้านสุขภาพเป็นของทุกคน
สปสช ได้พัฒนาโครงสร้างการบริหารระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าระดับพื้นที่ โดยจัดตั้งสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ครอบคลุมทั่วประเทศ
แนวทางการใช้สิทธิ หนึ่ง เข้ารับบริการที่หน่วยบริการตามสิทธิ หากหน่วยบริการปฐมภูมิเกินศักยภาพ จะได้รับการส่งต่อตามขั้นตอน
แจ้งขอใช้สิทธิก่อนได้รับการบริการ ดังนี้ค่ะ
ช่องทางการตรวจสอบและลงทะเบียนใช้สิทธิ์
ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต
ติดต่อด้วยตนเองในวันเวลาราชการ
เอกสารสำหรับการลงทะเบียนดังนี้
หากมีข้อสงสัยในการใช้สิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สอบถามโทรสายด่วน สปสช หนึ่งสามสามศูนย์ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติสิทธิของคนไทย สวัสดีค่ะ